สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มา Update กลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า ก่อนอื่นเรามาดู total supply กันนิดนึงนะครับ total supply เมื่อวานค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เมื่อวานมีการ burn ไปทะลุเกือบร้อยล้านเลยนะ อืม เก้าสิบเก้า นะ ตีว่าร้อยล้านแล้วกันนะ สวยงามดี เลขสวยนะครับ แล้วก็วันนี้ณตอนนี้นะครับ ก็มีการ burn LUNC ไปแล้วนะครับ เก้า ล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ เมื่อเทียบกับวันก่อนๆนะฮะก็ถือว่ายังเยอะนะ อ่า ไม่รู้ว่าสรุปวันมันจะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับ ส่วน USDC เป็นไงบ้างนะ total supply นะครับ เมื่อวานมีการ burn ไปถึง สามหมื่นแปดพัน นะครับ USDC ส่วน วันนี้นะครับ burn ไปแล้ว เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ USDC นะ ส่วนยอด staking มีย่อลงมาบ้างนะ มีการถอนออกมาบ้างนะครับ เออก็เลยทำให้ตัวเลขนั้นย่อลงมาเนาะ ส่วน เมื่อวันที่ ยี่สิบ นั้นก็ เจ้าตัว ratio พุ่งไปถึง สิบสี่จุดเจ็ด เนาะ ตอนนี้ย่อลงมาเหลือ สิบสี่จุดหกสี่ นะ อ่า ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะไปถึง หนึ่ง trillion หรือเปล่า หลายๆคนก็เริ่มออกมาเก็งกำไรนะ ถอนออกมาเพื่อไปเตรียมเก็งกำไรเจ้าตัว USDC นะครับ เพราะว่าน่าจะไป FOMO เรื่อง USDC มากขึ้นนะครับ ต่อมาเรามา Update ข่าวสารแรกกันก่อนนะ โดยคุณ Diamond Hand เขาบอกว่าอย่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้แหละครับ ก็คือปริมาณมหาศาลนะครับในวันนี้นะ ก็คือเมื่อวานนะครับ พุ่งทะลุไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือเนี่ยครับในปริมาณการซื้อขายหรือว่า volume ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ พุ่งทะลุไปถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมี volume สูงถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านนะ อ่าเหรียญสหรัฐนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ Market Cap นะครับพุ่งทะลุไปถึง เจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะ เลยทำให้ rank ของเขาเนี่ยพุ่งไปถึงอันดับที่ หนึ่งร้อยแปด เลย เกือบติด top ร้อยอีกนิดนึงนะ อ่าตอนนี้ก็ย่อลงมาล่วงลงมาจุดเดิมๆนะครับ ใกล้เดิมนะ ก็ถือว่า สวยงามนะ สามารถเขาเรียกว่ากระเถิบไปได้อีกนิดนึงเลยทำให้มูลค่าเหรียญของ LUNC นั้นพุ่งไปถึง ศูนย์ สาม ตัว หนึ่ง สอง สี่ นะ ตอนนี้ย่อลงมาแล้ว เหลือ ศูนย์ สาม ตัว หนึ่ง หนึ่ง เนาะ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หรือ หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ ประมาณนี้นะ โดยเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะ ที่ ทำให้เหรียญ LUNC นั้น เตรียมตัว moon ได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับทาง Classic Crypto บี เอ็น บี นะเขาก็ได้ออกมาเตือนเนาะ ระวังนะครับในช่วงนี้นะอาจจะมีการประกาศเกี่ยวกับค่าปรับของ TFL นะครับที่จะเกิดขึ้น ในเร็วๆนี้ เพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะพูดคุยเกี่ยวกับอ่า มีการพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าตัว ศาลเนาะคดีความระหว่าง TFL เนี่ยกับเจ้าตัว เซกเนี่ยหรือว่ากลตเนี่ย ในการต่อรองเรื่องค่าชดเชยเนาะอาจจะมีความผันผวนพอสมควรนะครับเกี่ยวกับ ราคาเหรียญของ Luna สอง ด้วย LUNC ด้วยแล้วก็ USTC ด้วยนะครับโดยเขาบอกว่าฉันหวังว่าจะมีความผันผวนอย่างมากนะที่จะเกิดขึ้นนะ โปรดระมัดระวังนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อความนะครับที่ออกมาแนะนำ ให้เพื่อนๆเนาะว่าเฮ้ยช่วงนี้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับอาจจะถูกเทก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากค่าปรับเนี่ยมันสูงเกินไปนะโดย TFL ไม่สามารถ หามาได้นะอาจจะถูกเทเหรียญนะ ไม่ว่าจะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือ Luna สองจุดศูนย์ นะครับที่อาจจะทิ้งดิ่งลงมาเลยนะเขาบอกว่าอาจจะดิ่งลงเลยนะ อ่า แล้วก็ราคา LUNC เนี่ย USDC อาจจะลงชั่วคราวนะครับเขาบอกว่า LUNC กับ USDC ลงชั่วคราวนะ อาจจะมีการ เททิ้งกันซะบ้างนะครับ เอออันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับอ่าอย่าเพิ่งแพนิคกันเกินไปเนาะสำหรับ LUNC นะครับแล้วก็ USDC เนาะ อ่าส่วน พี่เฟล็กนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์นะบอกว่าสำหรับ คุณที่ยังมี Luna อยู่หรือว่า Luna สองจุดศูนย์ นะที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คนนะในวันนี้นะเป็นโอกาสของคุณนะครับที่ คุณสามารถย้ายไป LUNC ได้นะถ้าค่าค่าปรับน่าจะมากกว่าที่ TFL นะครับสามารถรับได้นะ การชำระบัญชีหลักทรัพย์ของเซกนะครับจะไม่จบลงด้วยดีนะ ผู้ถือโดดลงน้ำ อ่า โดดโดดลงมาบ่อนี้ดีกว่านะมันอุ่นดีนะครับอารมณ์เหมือนว่าเออ อ่า ลูน่า สองจุดศูนย์ เนี่ยอาจจะหนาวหนาวร้อนๆนิดนึงนะอาจจะแบบน้ำมันร้อนเลยแหละ หนีมาอยู่ LUNC ก็ได้นะน้ำมันอุ่นขึ้นมานิดหน่อยนะมันไม่ถึงขั้นกันร้อนนะอันนี้ก็ถือว่าเออเขาก็แฮปปี้ดีนะแต่ละคนก็ออกมาแซะนะครับอ่า ก็อย่างว่านะครับ เจ้านี้นะครับเหรียญเมมนะคุณเหรียญลาคอฟนะก็บอกว่าเออคุณก็ขายสิแล้วคุณก็มาซื้อเหรียญลาคอฟดิ <laughs> เออก็โจ๊กๆฮาๆกันไปนะครับก็ต้องรอดูนะว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับ UNC นะต่อมามาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะครับล่าสุด คุณเวกัสนะครับเขาได้ออกมา เสนอแผนละกันประกาศแผนการปักหลักเจ้าตัวหรือว่าการ staking เจ้าตัว USTC เนี่ยโดย มี Oracle Pool นะจำนวนมากถึง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน USTC นะครับที่จะสามารถนำมาเริ่มใช้ในโปรเจกต์นี้นะครับหรือว่าโครงการที่จะมา staking เหรียญ USTC นั้นให้เกิดขึ้นได้นะโดยเขาได้ เสนอนะให้เริ่ม staking นะครับเป็นระยะเวลา มากถึง สี่ ปีนะ ระยะเวลามากถึง สี่ ปี โดยมีวัตถุประสงค์คือเขาจะลบ อุปทานเหรียญของเจ้าตัว USTC เนี่ยออกไปมากถึง หนึ่งพัน ล้านนะครับ โดยที่แน่ๆนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือ freeze เหรียญหรือว่าไม่ให้เหรียญที่อยู่ในมือของ อ่า TFL เนี่ยออกมาอยู่ใน อุปทานหมุนเวียนนั่นเองนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าอยู่ดี กลตเขาต้องการจำนวนเงินค่าชดเชยมากมหาศาลเนี่ยคราวนี้ก็ ยาว <laughs> โดนเทแล้วก็ยาวแน่นะครับ น่าจะร่วงต่ำกว่า สอง เซนแน่นอนนะ อันนี้ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะ อันนี้ก็ต้องรอดูข่าวเนาะ อัปเดตข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ทางเป้าหมายนี้เขาก็คือ ต้องการที่จะให้ มูลค่าเหรียญเนี่ย ตรึงราคาอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์ให้ได้นะ แต่ก็ระยะเวลาเท่าไหร่ยังไม่แน่ใจนะ ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่า โปรเจกต์นี้จะไปได้ดีขนาดไหน โดยรายละเอียดนะครับ โดยคุณเวกัสได้ออกมาโพสต์เองนะ ผมก็retweet ไว้เนาะ อ่า กลไกการปักหลักบน on-chain เนี่ยก็ลักษณะเดียวกันที่ผมเคยอธิบายไปในหลาย ๆ รอบนะครับ ก็คือเอา USTC เนี่ยไป staking นะครับ อืม ให้เยอะที่สุดแล้วก็ให้ reward เป็น LUNC โดยที่ไม่กระทบต่อ คนที่ไป staking LUNC ได้รับ เอ พี อาร์ หรือว่า reward เนี่ยเหมือนกันนะครับ โดยไม่ให้กระทบกันเกินไปเนาะ บางคนเขาไป staking LUNC เขาก็ได้ reward เหมือนกันใช่ไหม ถ้าไป staking USTC เขาก็ต้องได้ reward เช่นกันนะครับ โดยจะไม่ให้มันดึงกันเกินไปนะครับ ดึงรางวัลกันเกินไปเนาะอ่าแต่ถามว่ามันมีผลกระทบไหมมีผล บางคนก็เห็นว่า เออ เอ พี อาร์ ของ USTC มันได้เยอะกว่าเงี้ยเราก็โยกไป staking ของ USTC มากกว่าอาจจะมีการเทขาย LUNC บ้าง เพื่อจะไปซื้อ USTC มา staking นั่นเองเนาะไอในส่วนนี้เขาก็ถามว่ามีความกังวลในส่วนนี้ไหมก็ก็มีนะในในสิ่งที่เขาพูดถึงนะในในเรื่องผลกระทบอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ อืมในสัดส่วนของราคาต่างๆของ USTC หรือว่า LUNC ต่างๆ ที่จะมีผลกระทบต่อการ staking ในครั้งนี้นะ โดยส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาอายัดหรือว่า freeze เหรียญ USTC จำนวน หนึ่งจุดแปด พันล้านของ TFL ไว้เนี่ย เขาอาจจะเอาไปเผาหรือถ้าชุมชนต้องการให้มันมาเป็น reward หรือว่ารางวัลในการ staking ในแผ่นหลังก็สามารถทำได้นะ ในส่วนนี้นะ ก็ยังไงก็ตามนะครับ กลไกนี้เขาบอกว่า จะรักษาความเสถียรภาพของราคา USTC ไว้เป็น step step ละกันนะ เพื่อให้ support หรือว่ารองรับกับ Market Module ต่างๆ ที่เขาจะสร้างขึ้นนะครับ เพื่อที่จะตรึงราคา USTC นั้นให้กลับไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์ให้ได้นะ โดยระยะเวลากำหนดในเมื่อกี้จากที่ผมอ่าน ที่เขาเปิดเผยมานี่ก็คือเตรียมตัวเลยครับ สี่ ปีเพื่อนๆรอไหวไหม ถ้ามันจะกลับไปสู่ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะ เนี่ย โดยกำหนดกลุ่ม staking USTC เนี่ย ในการเดิมพันเป็นระยะเวลา สี่ ปีนะ ถ้า สี่ ปี USTC นั้นกลับมาสู่ หนึ่ง ดอลลาร์ไหวไหมนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองพิมพ์มาพูดคุยกันดูนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตของ Vegas นะ ต่อมานะครับเป็นข่าวดีนะ น่าตื่นเต้นนะ ก็ที่จริงแล้วมันก็สมควรมีตั้งนานแล้วแหละ ก็คือเว็บไซต์หลักของ Terra Classic นะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีคนเสนอหน้าตาของเว็บไซต์ของ Terra Classic มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็สุดท้ายก็โดนแปะเป็นภาพ พี เอ็น จี เฉยๆนะครับ ก็โดนหลอกเอาเงิน ในการทำโปรเจกต์ไปนะครับ ในช่วง ปีที่แล้วหรือปีก่อนนะครับอืมสองปี ปี ปีสองปีที่แล้วนะครับ ก็มีนะครับ แต่รอบนี้น่าจะมาเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัวเว็บไซต์ที่สามารถ support ได้ทั้งหลายๆช่องทางด้วยนะ รวมถึงการ support สำหรับนักพัฒนาเองด้วยนะครับ โดยผมก็เข้าไปดูใน Commonwealth นะ แปลกันสดๆเลยแล้วกัน ที่จริงผมก็อ่านไว้คร่าวๆแหละ เจ้าตัวหน้า dashboard หรือว่าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยหน้าแรกนี่ก็จะ โอ้โห อัปเดตแม้กระทั่งข่าวนะครับ หรือว่าทีมงานมืออาชีพที่ทุ่มเทเนี่ยเขาก็จะระบุไปเลยว่าหน้าตาเป็นใครนะ ใครทำอะไรนะ นักพัฒนา dev ต่างๆนะครับ แล้วก็มีแม้กระทั่ง roadmap นะ ให้ดูด้วยตอนนี้พัฒนาถึงไหนทำอะไรอยู่นะครับ อืม เพื่อหนึ่งคือสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนะสองดึงดูดนักพัฒนาเพื่อให้เข้ามา พัฒนาในบน chain Terra Classic มากขึ้นนะ อืม ก็คือก่อนหน้านี้เวลาคนจะ <coughs> เข้าไปดูรายละเอียดของ Terra Classic อ่ะเขากดไปในเว็บใน CoinMarketCap อย่างเงี้ย อย่างที่ผมเข้าไปดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือเขามันจะไป โผล่ไปในเว็บของ Terra ในของ Terra เอ่อ Luna สองจุดศูนย์ นะ ก็จะไปโผล่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ หลักการหรือกระบวนการหลักๆของ Terra Classic นั่นเองนะ อันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องพวกนี้ด้วยเนาะ อืม แล้วก็เป็นการอัปเดตในช่องทางสำหรับของนักพัฒนาที่จะเข้ามา develop พัฒนา DApp ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในของ บน chain Terra Classic เนี่ยอืมนั่นแหละ ก็นี่เพื่อนนี่จะช่วยด้วยนะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างเว็บไซต์นะที่เป็นทางการเท่าไหร่นะตอนนี้นะก็คือน่าจะรออนุมัติแหละ มันจะได้เป็นทางการสักทีเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกสนับสนุนนักพัฒนาและผู้สร้างแอปพลิเคชันต่างๆบน Terra Classic เนาะและให้ข้อมูลความถูกต้องนะ ครอบคลุมเกี่ยวกับ Terra Classic ก็คือชุมชนสามารถ เข้าถึง ข่าวการอัปเกรดการอัปเดตต่างๆที่เกิดขึ้นบนเว็บไซต์ได้เลยนะอืม แล้วก็ รักษาจริยธรรมการกระจายอำนาจนะก็คิดง่ายๆก็คือ Decentralized นั่นแหละบรรเทาหนี้สินกฎหมายอันนี้ก็ว่ากันไปนะบล็อกในเชิงกลยุทธ์ของเขานะขั้นตอนการใช้งานจริงมันก็ต้องระดมทุนนะคิดง่ายก็คือ เว็บไซต์นี่ โปรโมทแม้กระทั่งในการระดมทุนต่างๆในการฟื้นฟูเจ้าตัว LUNC ด้วยนะครับอืม เนี่ยแหละก็ระดมทุนต่างๆเนาะในการกลไกในการบริจาคต่างๆก็จะมีกระเป๋าแม้กระทั่งคุณสามารถบริจาคเออเป็นเหรียญ LUNC ก็ได้ หรือว่าจะ มี บริจาคเป็น USTC อ่า USDT ก็ได้นะ USDT นะครับไม่ใช่ USTC นะอืม ก็นี่แหละก็สามารถ support ได้ในการระดมทุนครั้งนี้เนาะส่วนทุนในการที่จะเอาไปใช้นะเขาเอาไปใช้ทำอะไรบ้างก็ หนึ่งสร้างวงสร้างหน้าเว็บแล้วก็เขาก็จะมีหน้าต่างตารางสำหรับผู้ ที่ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรผู้บริจาคหรือว่า support สนับสนุนต่างๆเนาะโดยรายละเอียดต่างๆเขาก็จะมีระบุหมดเลยนะครับโดยค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหลังจากที่จะเปิดเว็บไซต์นี่ก็มีค่า host ต่างๆเนาะค่าเช่าเว็บไซต์หรือว่าค่าเช่าโดเมนอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงนักพัฒนาเว็บไซต์นะในฟังก์ชันต่างๆในการที่จะใช้งานในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นว่าเราจะไป staking เราก็จะไป staking ก็ผ่านหน้าเว็บไปเลย login กระเป๋า add กระเป๋าเราเข้าไปเราก็ จะไปทำธุรกรรมต่างๆไปซวง swap ไป staking ต่างๆมันก็ทำได้ที่เดียวเลยก็จะได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โดยเขาก็จะมีระบุแผนต่างๆนะใน solution ต่างๆในการที่จะทำในส่วนนี้ขึ้นมาด้วยเนาะก็เนี่ยบอกว่า ทำการประชุมบ้างปริมาณการประมาณการนะทีมตารางจัดทำอะไรนู่นนี่นั่นนะทำมาเป็นคล้ายๆกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรผมลืมชื่อไปแล้วตารางการทำงานตรงเนี้ยที่ ที่ คนทำงานเขารู้กันอ่าเขาเรียกว่าอะไร heat map เหรอ data heat map เหรอจำไม่ได้ละอันนี้ระบุว่าเออ ทำตรงนี้วันนี้จะต้องเสร็จถึงวันนี้ทำอันเนื้อหานี้หัวข้อนี้วันนี้ถึงวันนี้ต้องเสร็จเนี่ย ก็คือจะเป็นตารางแบบนี้ขึ้นมาโดย โชว์ในฟังก์ชันให้เลยเนาะว่าตอนนี้เราทำอะไรบ้างนะครับโดยโครงการนี้ก็สามารถรองรับทั้ง เดสก์ท็อปและก็ mobile เนาะรวมถึง แท็บเล็ตต่างๆนะ ก็สามารถเข้าใช้งานได้รวมถึงได้ทุก device เลยนั่นเองนะ ก็จะโชว์อย่างนี้เลยนะครับ ก็ถามว่าเออถ้าทำได้อย่างนี้จริงๆก็เจ๋งครับ ก็สรุปคือถ้าทำออกมาก็ถือว่าจะเป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วกันสำหรับการที่เจริญเติบโตต่อไปเนาะสำหรับ LUNC นะ ที่ก่อนหน้านี้ดูดีอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็มาล่มสลายมาเจ๊งบ้งซะก่อนนะครับ แล้วก็ต้องพัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะครับ ต้องต้องเหนือกว่าคนอื่นให้ได้นะครับอ่าต่อมาเป็นข่าวอีกหนึ่งข่าวนะ โดยอ่า Phoenix อ่าอ่านว่า Phonic หรือเปล่า Phonic หรือ Phoenix เนี่ยแหละ Phoenix Staking นะโปรโตคอลนะข้อเสนอของชุมชนสำหรับฟื้นฟู Terra USTC นะอืมก็มีการเสนอนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอของชุมชนนะฉันอ่าฉันอยากใช้ USTC ในการ staking นะในกลไกของ FIFO นะครับ หรือว่า FIFO นั่นเองนะ โดยการ USTC นั้นจะต้อง staking และตรวจสอบใน Oracle Oracle Pool นะ แล้วก็สามารถรับ reward เป็น USTC ได้นะ ก็ต่างๆนะครับ ตั้งค่าการ repeg นู่นนี่นั่นก็ว่าไปคล้ายๆกันนะครับ <laughs> คล้ายๆกับของคุณเวกัสเลยนะครับโดยเขาบอกว่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์นั้นนำไปเผานะ อืม อีก สิบเปอร์เซ็นต์ทำนู่นนี่นั่นนะก็ว่าไปนะ ก็รายละเอียดคล้ายๆกันเลยนะครับ โดยส่งผลให้ได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในอัตราการภาษี สิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็คิดง่ายๆก็คือทุก transaction ในการที่ใช้งาน USTC จะเอา สิบเปอร์เซ็นต์มาเป็น reward นั่นเองเนาะอืมอันนี้ก็รอดูนะครับ <laughs> ที่จริงแล้วก็คล้ายๆกันนะ ก็รอดูนะเขาเป็นการเสนอมาดูนะ ดูสั้นๆ และอ่านไปก็รู้สึกว่าตกลงคุณจะทำอะไรนะนะตอนนี้นะครับ มาดู proposal ติดตาม proposal กันนิดหนึ่งนะ สรุปแล้ว proposal นี้น่าจะผ่านที่เรียบร้อยนะครับ ถึงแม้จะเหลือเวลาอีก หนึ่ง วันกับ ยี่สิบหกนะเออ ยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้มีคนเห็นด้วยนะ มากถึง แปดสิบห้าจุดเจ็ด นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ไม่เห็นด้วยบวกไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะ อยู่ที่ สิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ น่าจะผ่านไปที่เรียบร้อยนะ แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับ <laughs> เออ น่าจะพุ่งพุ่งฉลุยนะครับ ก็ผลโหวตน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าเป็นการอัปเกรดเจ้าตัว ไอ บี ซี เนาะอืม ไอ บี ซี นะครับ อ่า reactivate นะครับ Osmosis ไอ บี ซี นะ ก็เพื่อกระจายการใช้งานหรือว่า use case เพิ่มขึ้นเนาะอ่าสำหรับข่าว LUNC ก็มีประมาณนี้นะครับ
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ